หัวข้อเมาส์ชี้มากกว่าคำอธิบายนะครับ ก็ สมาชิก One Click นะที่เข้ามานะครับผมยกตัวอย่างนะ สำหรับไฟ วี ดี ดี Boost นะครับ ก็ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยนะครับใน วี ดี ดี Boost ก็สามารถที่จะเข้าไปคลิก ดูวิดีโออะไรต่างๆได้ นะครับ ทีนี้ นะทีนี้เนี่ยนะครับอุปกรณ์แต่ละตัวเนี่ยนะ เราก็จะเห็นเส้นทางไฟอะไรต่างๆในวิดีโอมันมีคำอธิบายให้หมดอยู่แล้วนะครับ อย่างละเอียดเลย นะแต่แน่นอนนะฮะบางทีเนี่ยผมจะไม่ทำสื่อที่เรียกว่า เอา รายละเอียดมาโปะไว้หรือมาแปะไว้ในใน รหัสของอุปกรณ์หรือรหัสของ ไอ ซี ต่างๆนะซึ่งมันจะรกเลอะเทอะนะแล้วก็เราจะไม่เห็นส่วนที่อยู่ด้านหลัง นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวหนังสือบังซะส่วนใหญ่และยิ่งยิ่งตำแหน่งของอุปกรณ์ที่มีเยอะๆนะครับเช่น วี ดี ดี Main หรือ วี ดี ดี Boost เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสื่อ One Click เนี่ยนะครับมันจะช่วย ให้เรา สื่อ One Click หรือสื่อที่ประกอบกับสื่อ One Click หรือว่าเมาส์ชี้มีคำอธิบายเนี่ยนะครับ มันจะช่วยให้เราทำความเข้าใจในเส้นทางอะไรต่างๆ หรือหน้าที่การทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับก็อย่างยกตัวอย่างเนาะในไฟ วี ดี ดี Boost เนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นไฟที่มีมีจุดกำเนิดมาจาก วี ดี ดี Main นะครับเราสามารถนำเมาส์มาชี้อ่าเราก็จะเห็นเลยว่า ไอ ซี ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร นะมีไฟ วี ดี ดี Boost จ่ายให้กับ ไอ ซี ตัวนี้ และที่สำคัญนะมันมีเงื่อนไขคือเห็นไหมว่ามีคำว่า ดอกจันสองจุดเนี่ยมีคำว่านำเมาส์ชี้บริเวณด้านขวาล่างของ ไอ ซี นะอ่ะก็เราแค่เลื่อนเมาส์มาชี้ตรงบริเวณด้านขวาล่างของ ไอ ซี เนี่ยเราก็จะเห็นอะไรครับ เห็นกรอบสีแดงนะครับ ซึ่งถูกผมล้อมกรอบไว้ไอ้ตัวนี้คือ พี เอ ซึ่งตัว พี เอ นะจะทำหน้าที่เป็น power amp และก็ แอล เอ็น เอ พี เอ คือเอ่อเรารู้จักว่า พี เอ คือตัวส่งกำลังส่งนะครับ ขยายกำลังส่งขยายการนำข้อมูลในส่วนของพวกสัญญาณ ไอ คิว พวก Data ต่างๆ ส่งไปนะไม่ว่าจะเป็น ไอ เอ็ม ไอ Modem Firmware หรือสัญญาณเสียงอะไรต่างๆนะที่ถูกถูกแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลแล้วกลับมาเป็นอนาล็อกอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเสียงจริงที่เราพูดหรือเสียงที่เราส่งข้อมูลอะไรต่างๆไม่ <coughs> ขอโทษไม่ว่าจะส่งทาง ไลน์ หรือทางแอปพลิเคชันต่างๆเนาะก็จะต้องผ่าน พี เอ นะครับซึ่ง พี เอ เนี่ย ถ้าอยู่ในภาค Front End เนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณ พี เอ นะฮะมันจะอยู่ตรงบริเวณ ตรงนี้ นะครับตรงบริเวณที่ลูกศรชี้นี่นะฮะ ซึ่งถ้าหาก พี เอ ไม่ทำงาน อุปกรณ์ที่อยู่ปลายทางทั้งหมดตรงนี้ก็จะไม่มีประโยชน์เลยต่อต่อให้อุปกรณ์ทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยมันยังดีอยู่สภาพยังดีอยู่ นะอันนี้ เราจะได้เห็นอะไรครับเห็นลำดับของของหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์อย่างละเอียดนะว่าอุปกรณ์แต่แต่ละตัวเนี่ยทำทำหน้าที่อะไรทำงานด้วยเงื่อนไขอะไร อ่ะและแน่นอนนะฮะยังมีอุปกรณ์หลายตัวที่ ที่เราอาจจะไม่รู้จักเนาะหรือบางคนถ้ามีประสบการณ์ตรงก็อาจจะพอรู้จักแต่แต่เชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้จักหน้าที่การทำงาน หรืออุปกรณ์ตัวนี้นะครับเนี่ยตัว coupler ตัวนี้นะฮะเรานำเมาส์ไปชี้ก็จะมีคำอธิบายตัวนี้ทำหน้าที่ตรวจสอบระดับกำลังส่งของ P ตรวจสอบระดับกำลังส่งของตัว envelope tracker หรือตัวทำหน้าที่ควบคุมการจ่ายไฟไปเลี้ยง พี เอ นะฮะซึ่งใช้ไฟ พี พี วี ดี ดี Boost นะครับเนี่ยเรานำเมาส์ไปชี้เห็นไหมมันก็จะมีคำอธิบายว่าตัวนี้นะครับเป็น มีภาพล้อมกรอบนะพอเรานำเมาส์ไปชี้เนี่ยจะมี pop up ล้อมเอ่อเป็นภาพล้อมกรอบตัว coupler ขึ้นมาทันทีเลยนะก็คือตัว coupler ก็คือตัวนี้ นะตัวนี้นะครับตัว coupler เนี่ย ตัวนี้นะตัว coupler ตัวนี้ นะครับมีภาพ มีการล้อมกรอบตัวนี้ ตัวนี้นะครับประโยชน์ของตัวนี้ทำหน้าที่นะ ตรวจสอบ ความเข้มของสัญญาณ ซึ่งตรวจสอบจากระยะห่างของเสานะครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะมีสัญญาณที่ทั้งไปทั้งกลับในเสาอากาศเดียวกันนะ หรือเชื่อมต่อกับเครือข่ายที่ใกล้ที่สุดเดียวกัน นะครับและตัวนี้นะมันก็จะทำการตรวจสอบเรียกว่า coupler นะหรือถ้าเป็นรุ่นเก่าๆโนเกียสมัยก่อนเราเรียกว่า direct coupler นะตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ ควบคุม ตรวจสอบนะครับระดับสัญญาณถ้าสัญญาณเข้มหรือสัญญาณดีมากๆนะอันนี้ผู้ใช้ก็จะรู้ว่าสัญญาณดีก็คือแถบสัญญาณเต็มถ้าสัญญาณอ่อนแถบสัญญาณก็อาจจะเหลือขีดสองขีดยิ่งถ้าสัญญาณเต็มเนี่ยตัวนี้จะ ควบคุมการปรับกำลังส่งของ envelope tracker หรือตัว อี ที เนี่ยให้จ่ายไฟไปเลี้ยง พี เอ ให้น้อยลงคือไม่จำเป็นต้องจ่ายเต็ม แต่ถ้าแต่ถ้านะครับตัวนี้เนี่ยสัญญาณอ่อนมากๆตัวนี้ ตรวจสอบแล้วระดับสัญญาณอ่อนมากๆมันก็จะส่ง เงื่อนไขไปให้ตัว envelope tracker เนี่ยจ่ายไฟไปเลี้ยง พี เอ ในระดับที่สูงขึ้นก็ทำให้กำลังส่งมากขึ้น นะเพราะฉะนั้น อุปกรณ์ทุกตัวนะครับที่อยู่ในส่วนของเมาส์ชี้มีคำอธิบายเนี่ยเราสามารถที่จะ รู้ลำดับหรือรู้ตำแหน่งของอุปกรณ์ได้ทั้งหมด แล้วก็ที่สำคัญเลยนะอุปกรณ์บางตัวก็มีไฟวิ่งเข้าไปเช่น วี ดี ดี Boost เส้นเดียวหรือบางตัวก็มีทั้งไฟ วี ดี Main และ วี ดี ดี Boost ซึ่งใน One Click นะครับในเมาส์ชี้เนี่ยก็จะมีคำอธิบายบอกหมดนะว่า เส้นอุปกรณ์ตัวไหน นะตัวไหนมีไฟอะไรบ้างนะครับหรืออุปกรณ์บางตัวนะฮะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนนะตัว transceiver เนี่ยถ้าเราเมาส์ไปชี้เราก็เห็นว่าตัว transceiver เนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ นะอยู่ตำแหน่งที่เป็นกรอบสีแดงหรือตัว ซี พี ยู baseband นะครับก็อยู่ตำแหน่งที่เป็นกรอบสีแดงตัวนี้ นะอยู่หน้า transceiver นะ transceiver จะอยู่หลัง ซี พี ยู นะอ่าหรือตัว envelope tracker เนี่ยนะฮะก็จะอยู่ตรง ตำแหน่งที่เป็นกรอบสีแดง นะคือตำแหน่งที่ทำหน้าที่ไฟเลี้ยง พี เอ หรือตัว อะไรครับตัว ยู เอ พี ที ตัวนี้นะก็ตัวนี้ใช้ไฟ วี ดี ดี main เลี้ยงนะครับอ่าก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ที่ ที่อยู่ด้านล่างนะครับที่ทำหน้าที่จ่ายไฟไปเลี้ยง พี เอ เพราะฉะนั้นไฟเลี้ยง พี เอ จะมีอยู่ไฟเลี้ยง พี เอ จะมีอยู่สองตัวตัว ตัว เอ พี ที แอล กับ ตัว Envelope Tracker นะอันนี้คืออยู่ด้านบน เอ พี ที แอล จะอยู่ด้านล่างเห็นไหม คือทุกตัวนะครับมันจะมี ประโยชน์หมดนะฮะอย่างอย่างตัว diversity ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ ถ้าเรานำเมาส์ไปชี้เนี่ย diversity จะอยู่ตรงบริเวณกรอบสีแดงตรงนี้ซึ่งแน่นอนถ้าไม่ถ้าทุกอย่างดีหมดแต่ diversity มีปัญหาก็ไม่สามารถส่ง ข้อมูลหรือส่งสัญญาณไปยังเครือข่ายได้ นะเอาเป็นว่าทุกๆจุดนะครับนำเมาส์ไปชี้เนี่ยจะบอกหมดว่าตัวไหนมีไฟอะไรเข้าไปอาจจะเป็น วี ดี ดี boost อาจจะเป็น วี ดี ดี main หรืออาจจะเป็นทั้ง วี ดี ดี main และ วี ดี ดี boost หรืออาจจะเป็นไฟอื่นอันนี้เนาะในเมาส์ชี้มีคำอธิบายจะบอกทั้งหมดนะครับนะแล้วก็แน่นอนผมต้องทำสื่อเหล่านี้จนถึง iPhone สิบสี่ Pro Max ในอนาคตข้างหน้า ทำมาตั้งแต่ iPhone ห้า จนถึง iPhone รุ่นสูงๆมาตลอดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิก One Click เนี่ยจะได้สื่อเหล่านี้ไป นะโดยที่ไม่ต้องจำนะครับไม่ต้องมานั่งจำว่า ไอ ซี แต่ละตัวทำหน้าที่อะไร อย่างที่ผมบอกนะครับบางคนยกวางเป็นแต่บางทียกวาง ไอ ซี ตัวที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วเอาตัวที่เสียใส่เข้ามาก็ก็มีหรือบางคนไม่ได้รู้ลำดับก่อนหลังเนาะ ไม่ทำตัวที่เสียก่อนซึ่งตัวที่เสียเนี่ยมันจะมีผลกับตัวข้างหลังต่อต่อเนื่องไป ไปทำตัวที่ไม่ตรงจุดผลสุดท้ายนะครับนั่งทำซ่อมทั้งวันก็ยังไม่เจอยังไม่แก้ปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนาะ สื่อเหล่านี้รองรับการทำงานของช่างไทยเพราะทุกอย่างมีเมนูภาษาไทยต้องบอกเลยนะสื่อนี้เป็นสื่อเดียวในโลกที่ทำอยู่ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้นะครับขอบคุณมากครับทุกทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ